คุยกับท่านรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านกำกับดูแลกรมที่ดินอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับโครงการบอกดิน1 2 3เนี่ยนะว่าขณะนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วนะครับท่านนิพนธ์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับคุณจิมมี่ครับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมบอกดินสิ้นสุดสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมครับท่านวันที่30 มิถุนายนบอกดิน3
ครับ 30 มิถุนาครับ30 มิถุนาครับ
ครับ ตั้งแต่1 2และ3มาถึงตอนนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมโครงการนี้มากน้อยขนาดไหนมีจำนวนรายไหมครับท่านครับ
บอกดิน1บอกดิน2เนี่ยประมาณสัก500,000 นิดๆครับ
ครับ
500,000 ลาย
ครับ
5-6 แสนนะผมตีว่า5-6 แสนนะครับ บอกดิน3เนี่ยเท่าที่ตรวจดู เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย200,000 กว่าแล้วมั้งฮะ200,000 กว่าตีว่ารอบนี้น่าจะ300,000
200,000
กว่าจะถึง30นะครับ
ประมาณ300,000รายนะท่านนะ
ทีนี้ก็ถ้า1 2 3รวมกันน่าอยู่ที่สัก 7-8 แสนแต่ว่าอย่างนี้ครับคุณถนอมครับ มันจะเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันอยู่ในที่ดินของรัฐ
ครับ ครับ
อันนี้เราต้องเอาออกนะฮะถ้าแจ้งมาแล้วแล้วก็บอก
ก็คัดออก
โลเคชั่นแล้วเนี่ยว่าอยู่ในที่ดินเขตป่าหรือเขตที่ดินของรัฐเนี่ยอันนี้เราไม่สามารถจะไปทำระวางเดินสำรวจให้ได้
ครับ
นะครับก็ต้องอาจจะต้องเอาจำนวนนี้ออกไป ก็ตีซิว่าสักอยู่ที่สัก5-6 แสนที่เหลืออยู่ประมาณนี้ฮะถ้าคาดการณ์ว่าเสร็จสิ้นแล้วก็น่าจะ5-6 แสน 5-6 แสนก็ต้องมาทำแผน
ครับ
เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงที่เราพิจารณางบประมาณอยู่ในสภาเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเชิญอธิบดีกรมที่ดินแล้วก็ท่านผู้แทนสำนักงบประมาณมาคุยกันว่าจะทำอย่างไร นะครับท่านก็แนะนำว่าให้ดูจำนวนที่มาลงชื่อก่อนว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วค่อยมาดูกันว่าถ้าจะทำอย่างนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้เวลากี่ปีฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพอปิดบอกดิน3แล้วเนี่ยก็จะเอาตัวเลขมาดูแลทั้งหมดครับ
ครับ มาดูอีกทีว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ทีนี้แน่นอนเพราะก็ต้องมาทำแผนอย่างที่ท่านว่าเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งของงบแล้วสองเพื่อต้องเดินรังวัดถูกไหมครับท่านครับ
บอกระยะเวลาได้ว่าอย่างนี้ถ้าเราบอกว่าสมมติว่า600,000นะฮะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าตัวเลขอยู่ที่600,000เราบอกว่าเราจะทำปีละ200,000 ราย
ครับ
มันก็ใช้เวลา3 ปี 3 ปีใช้เงินเท่าไหร่ก็อย่างนี้โอเคมันจะได้แก้ปัญหาหมดไป
ใช้เงินเท่าไหร่
นะครับ
ครับ แสดงว่าถ้างั้นที่1 2ที่เราบอกดินไว้แล้วคนเข้าบอกดินมาแล้วแล้วเขาก็รู้จากแอปพลิเคชันแล้วว่าของเขาออกได้ไม่ได้อย่างที่ท่านว่าเนี่ยอันนี้ก็เราก็ยังไม่ได้เดินสำรวจทั้งเลยถูกไหมครับท่านครับเพราะต้องรอ
หนึ่งนี่เดินไปแล้วหนึ่งนี่เดินแล้วหนึ่งนี่เดินแล้ว
ครับ
ที่เดินมาปี2
ครับ
ปีนี่แหละหนึ่งแล้ว
อ๋อ
หนึ่งใช้หนึ่งทำไปก่อนแล้ว
ครับ
ก็ที่เยอะอยู่ก็คือ2บอกดิน2แต่ว่าบอกดิน2เนี่ยเพราะตอนนั้นได้รับความกรุณาจาก
สอง
ทำเนียบรัฐบาลท่านเอาบอกดิน2ไปลงเว็บไซต์ให้คนก็เลยรู้แล้วก็แจ้งความเข้ามาเยอะมาก
ครับ ครับ
อันนี้เราก็อยากว่าเวลาเหลือ15วันเนี่ยทำอย่างไรได้ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชน ให้เข้าใจว่าถ้าใครประสงค์จะ ได้ที่ดินเนี่ยก็ และที่ดินของตัวเองถ้ามั่นใจว่าไม่ใช่ที่ดินของรัฐเนี่ยก็ให้เข้าไปแอปพลิเคชันบอกดิน
ครับ
3แล้วไปลงรายละเอียดตามที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็ไอ้รายชื่อที่ท่านลงเอาไว้นี่แหละเจ้าหน้าที่จะเข้าไปรวบรวมทั้งหมด นำไปสู่การทำแผนเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือครองที่ดินอยู่ นะครับ
เพราะงั้นเหลือ15วันอย่างที่ท่านว่าก็ใครที่ครอบครองที่ดิน เอางี้ท่านทวนอีกทีก็ได้ที่จะเข้าบอกดินเนี่ยนะครับเขาจะต้องที่ดินประเภทไหนที่สามารถจะเข้าร่วมโครงการตรงนี้ได้
ที่ดินนั้นท่านจะต้องไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐนะ
ครับ
ที่ดินของรัฐเนี่ยเอาไป <laughs> ออกโฉนดไม่ได้เด็ดขาดที่ดินของรัฐก็เช่นเขตป่าถาวรเขตที่ เขตป่าสงวนแห่งชาติหรือว่าที่สปก.นะครับ หรือว่าที่สาธารณะที่สงวนไว้ไปจนใช้ร่วมกันหรือว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์
ครับ
ที่สาธารณะที่สงวนไว้เพื่อเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ไอ้อย่างนี้ครับ มันเอาไปออกโฉนดที่ดินให้กับใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เองก็ได้กำชับครับว่าเวลาไปเดินสำรวจห้ามเด็ดขาดห้ามไม่ให้ไปเดินสำรวจในที่ดินของรัฐ
ครับ
ส่วนที่ดินของรัฐนั้น พอเสร็จจากเรื่องการออกโฉนดแล้ว ถ้าใครอยู่ในที่ดินของรัฐแล้ว ที่ดินนั้นหมดสภาพหรือเสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยกฎหมายเรามีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งที่เรียกว่าคทช.นะครับคุณถนอมครับ
ครับครับ
เราจะนำกฎหมายนั้นมาแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะพี่น้องประชาชนไม่ต้องถูกดำเนินคดีเรื่องบุกรุกที่ดินของรัฐ ก็อย่างน้อยก็ได้สิทธิ์อยู่อาศัยได้สิทธิ์ทำกิน
อืม ครับ
โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ เดี๋ยวไอ้นั้นจะเป็นเรื่องของกฎหมายคทช.ค่อยว่ากันแยกกันแยกกันกับเรื่องโฉนด
อันนี้ที่ คตช ซึ่งออกคือพอเข้าตรงนี้ปั๊บรู้ว่าออกไม่ได้เดี๋ยวก็รอคตชถูกไหมครับก็แยกส่วนไปเขาก็ไม่ไล่ออกจากพื้นที่
ใช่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  โอเคครับโอเคครับค่อยว่ากันเพราะว่ากฎหมายมันคนละฉบับเครื่องมือแก้ปัญหามันก็คนละเครื่องมือกัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าผมแยกส่วน
แต่ว่าเครื่องมือของกรมที่ดินเนี่ยเครื่องมือของกรมที่ดินเนี่ยวันนี้ออกโฉนดก่อน
ครับ ถ้าผมแยกส่วนออกมาให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดครับท่านครับว่าการออกโฉนดที่ดินเนี่ยนะครับมันมีถ้าใครที่มีเอกสารสค1มีนส3นส3กคือที่มีเอกสารที่สามารถจะออกได้เนี่ยอันนี้เขาก็สามารถที่ถ้าไม่รอบอกดินก็คือเขาสามารถจะไปออกโฉนดเฉพาะรายได้อยู่แล้วถูกไหมครับท่าน
เฉพาะรายได้อยู่แล้วไปแจ้งเฉพาะรายได้อยู่แล้วครับ
อันนั้นเสียตังค์เองถูกไหมครับท่านครับแปลงหนึ่งประมาณสัก
เสียตังเอง อาจจะเข้าคิวนานหน่อยเข้าคิวเพราะว่าช่างรังวัดเรามีน้อยแต่พอเราเข้าโครงการเดินสำรวจเนี่ยเราจะส่งช่างรังวัดไปจากกรมเลย
ครับ
สายสำรวจ
ครับ
ไปจากกรมเลยปกติเราจะมีอยู่120สายสำรวจเนี่ยเรามีทีมมาอย่างเงี้ยลงไปเร็วมากไปในเดือนเดียว2 เดือนก็จบ
อืม
อย่างเงี้ยเข้าไปเดินแล้วมันก็สามารถทำได้เยอะ เร็วขึ้นที่สำคัญคือเราเก็บค่าคำขอแค่110
ครับ
บาทเท่านั้นเอง
อ่า
ประชาชนเสียค่าคำขอแค่110
จาก
บาทถ้าไปออกเฉพาะรายเนี่ยบางทีก็ 4,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ค่า
อืม
ครับ
น้ำวัด
ค่ะ
ครับ ที่ดินอีกประเภทหนึ่งครับท่านครับที่ชาวบ้านจะถามกันมากก็คือนี่แหละที่จะต้องบอกดินอย่างเดียวก็คือที่ว่างที่ว่างไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะครับแล้วก็บางทีชาวบ้านก็ครอบครองทำกินอยู่ก็ไปเสียภาษีภบท5อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อันนี้
ไอ้ที่
ผมให้หลักอย่างเดียวคุณถนอมครับ
ครับ ครับ
ที่ว่างอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นที่ดินฟันหลอที่ดินอะไรถ้าไม่ได้เป็นที่ดินของรัฐเลยนะ
ครับ
ท่านไม่มีเอกสารอะไรเลยแต่ว่าท่านครอบครองทำประโยชน์มายาวนานแล้วท่านเข้าไปแอปพลิเคชันบอกดินเลยครับได้เลย
ครับ อืม
ได้เลยถ้าที่ดินท่านไม่ได้อยู่ในเขตป่าท่านอยู่ในหมู่บ้านอย่างเนี้ยอยู่มานานแล้วไม่มีเขตป่าด้วยไม่มีที่ดินไม่มีที่ไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐทุกประเภทท่านเข้าไปบอกดินเลยครับ
ครับ อันนี้ไปออกรายแปลงไม่ได้ถูกไหมท่านไปออกรายแปลงไม่ได้ครับครับ
เพราะว่าท่านครอบครอง ไป ได้ครับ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 
ออกรายแปลงก็ได้เหรอครับ
ออกได้ ได้ครับไปไม่ไปออกรายแปลงไม่ได้ออกต้องเดินสำรวจอย่างเดียว
ต้องเดินสำรวจอย่างเดียวก็คือเนี่ย
อืม
ครับถ้าไปออกรายแปลงนี่ยากมาก
แหละบอกดินเดินสำรวจโดยการบอกดิน ยาก
ยากยาก
นะครับ ท่านเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาท้องถิ่นเขายังรับเสียภาษีที่ดินว่างเนี่ยปฏิบอกภบท5
ยากมาก ไม่รับแล้วครับไม่รับแล้วระเบียบไม่รับแล้วเพราะว่าคนเอาไปอ้างใช้ผิดวัตถุประสงค์กันใหญ่เลย
อืม
เพราะงั้นท้องถิ่นเขาก็จะไม่รับแล้ว
มีคนโต้แย้งว่าถ้าขืนรับอยู่เนี่ยคนก็ส่งเสริมให้คนบุกรุกที่ป่าอะไรทำนองนี้ครับมันก็เลยไปกันใหญ่
อ๋อก็เลยไม่รับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับก็เลยไม่รับแต่ว่าก็ไปเป็นภาษีบำรุงท้องที่ภาษีที่ดินก็ว่ากันไปเลยใครมีนส 3ใครมีหลักฐานที่ดินก็ไปจ่ายตามนี้นะครับ
อีก อีก ครับ ครับอีกประเภทหนึ่งครับสค1ครับท่านครับตอนนี้ที่ หลังวันที่8กุมภาพันธ์53ใช่ไหมครับท่านครับถ้ายื่นหลังนี่จะต้องไปร้องศาลอย่างเดียว
อันนี้เนี่ยวันที่8 กุมภาพันธ์53เนี่ย กฎหมายที่ดินไปแก้ไขว่าใครถือสกอยู่ต้องมาแจ้ง ความประสงค์จะออกโฉนดที่ดินณกรมที่ดิน
ครับ
มาแจ้งตอนนั้นประมาณ 400,000 กว่ารายนะฮะ คุณถนอมครับ
ครับ
400,000 กว่ารายเราทำเสร็จสิ้นไปแล้ว 200,000 กว่า เหลืออยู่อีกสัก
ครับ
200,000 เนี่ยมันแยกไปหลายประเภทคือ1อยู่ในเขตป่าแน่นอนแล้ว2 อยู่ในรอเซ็นข้างเคียงระวางข้างเคียงอยู่ในขั้นตอนกำลังดำเนินการเร็วๆนี้ก็จะเสร็จผมคิดว่าเหลืออยู่
อืม
อีกประมาณสัก 7-8 หมื่นเร็วๆนี้จะออกเร็วๆนี้จะออก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เร็วนี้จะออก
อืม นี่สค1
ตั้งแต่ผมเข้ามาปี62ถึงปัจจุบันถึงปี664นะครับ
ครับ
65ต้นปีเนี่ย ผมไปดูตัวเลขออกไปแล้วเนี่ยออกโฉนดให้ประชาชนไปแล้วประมาณสัก 280,000 กว่ารายเกือบ 200,000 เกือบ 300,000 ราย เนื้อที่ก็ประมาณสัก600,000 กว่าไร่แล้วครับคุณถนอมทัพที่ออกไปแล้วเนี่ยช่วง3 ปีมาเนี้ย
ที่ท่านนิพนธ์เดินสายแจกโฉนดอยู่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เกือบ 300,000 ราย
280,000 ราย 600,000 กว่าไร่ส่วนใหญ่เป็นที่แบบไหนท่านครับที่ท่านไปแจกเนี่ยเป็นที่เอ็กสารหรือว่า
ใช่ใช่ครับ เป นที่อยู่อาศัยเป็นที่บ้านในหมู่บ้านหรือไม่ก็เป็นที่สวนไร่นา
ครับ ครับ
นะครับเป็นที่สวนเป็นชาวบ้านเมื่อวานผมไปแจกที่ศรีสาครมาคุณถนอม
ครับครับ
ชาวบ้านร้องเลยเมื่อวาน
อืม
ชาวบ้านร้องผมหันไปดูเอ๊ะแกร้องแกผมร้องทำไมแกบอกว่าเนี่ยคอยมา60-70 ปีแล้วเพิ่งได้เนี่ยรุ่นแกบอกรุ่นแม่แกหนุ่นแล้วก็โต๊ะอิหมัม
อืม
ครับ
ที่ดินมัสยิด รอกันมา3โต๊ะอิหมัมแล้วเพิ่งมาได้เนี่ย <laughs> ชาวบ้านก็ดีใจกันเมื่อวานส่วนมากเป็นที่อยู่
ครับ
ค่ะ
อาศัยครับคนหนึ่งประมาณสักครึ่งไร่2 งาน
อืม
อย่างมากก็ไร่หนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแปลงที่แปลงเกษตรเนี่ยก็ได้อาจจะมีที่นาอาจจะมีกระสวนนี่ 3-4 ไร่พอมี อยู่อย่างนี้ทั้งนั้นนะครับที่ศรีสาคร
ครับ
นะครับเมื่อวานแจกกันไป150 แปลงนะครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยใช่ไหมครับท่านครับอืม
เมื่อวานคืนผมไปแจกที่พัทลุง หมู่บ้านหนึ่งประมาณเป็นร้อยอะครับหมู่บ้านหนึ่งเป็นร้อยราย ประมาณเป็นร้อยกว่าคนบางที่ก็200
ครับ
กว่าแปลง200 กว่าคนอยู่ประมาณนี้เพราะว่าเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
บางทีหมู่บ้าน2 หมู่บ้านก็ไปเดินให้
เออ
ก็ผมก็ทยอยเข้าไปถือโอกาสไปรับรู้ปัญหาหน้างานด้วยไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่เขาอยู่ในเขต3
ครับ
จังหวัดในพื้นที่เสี่ยงภัยก็ไปดูไปให้ขวัญกำลังใจว่าไม่ใช่ปล่อยแต่เด็กไปทำงานแล้ว ผู้กำหนดนโยบายไม่เคยออกมาดูหน้างานผมก็ถือไปดูนะไปดูหน้างานด้วยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางที่เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ รังวัดนะท่านครับ <laughs> บางจังหวัดเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนนะครับท่านครับมันต้องใช้
อืม
ใช่
เวลาใช่ไหมครับ
คือนั่นน่ะคือที่เรามีเจ้าหน้าที่อยู่ที่ประจำสำนักงานต่างๆเราเลยต้องเอาส่วนกลางไปเราต้องคือถ้าเราให้สำนักงานแต่ละสำนักงานเดินสำรวจไม่มีทางอะครับกำลังก็ไม่พอ
ครับ
กำลังก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นเราต้องมีโครงการอย่างนี้ออกไปจากส่วนกลางช่างรังวัดเราไปจากส่วนกลางทั้งหมดที่เราบอกว่าเรามี 120 สายสำรวจเนี่ยแต่บังเอิญว่าปีนี้งบประมาณเราน้อยเราก็ออกไปได้แค่ครึ่งหนึ่งคือเหลือ60
อืม ครับ
สายสำรวจแค่นั้นเองครับ
ครับ
อืม
นี่ถ้ามองแบบไม่แยกส่วนนะว่าท่านนิพนธ์ดูกรมที่ดินนะจริงๆที่เราเจอปัญหาจากประชาชนที่ร้องทุกข์เข้ามาทาง
ค่ะ
NBT เนี่ย คนที่ถือสปก.อยู่นะ
ค่ะ
ครอบครองอยู่ในเขตปฏิรูปและจะให้สปก.มาทำเดินการรังวัดออกเอกสารสปก.หรือแม้กระทั่งแบ่งแยกสปก.ไปสู่ทายาทครับท่านครับถามว่ารอเท่าไหร่รอกันไม่รู้กี่ปีเป็น10 ปีถามว่าทำไมรอนานเราก็คุยสปก.บางจังหวัดก็บอกว่าทั้งจังหวัดเขาอย่างจังหวัดตรังก็มีช่างเดินสำรวจอยู่4 คนทั้งจังหวัดนะท่านนะพื้นที่
ค่ะ
เนี่ยครับมันก็เลยต้องเอากำลังจากส่วนกลางลงไปช่วยฮะ
ครับ
ต้องทำกำหนดเป็นนโยบายลำพังจะให้พื้นที่ทำเนี่ยเขาทำงานประจำอยู่เนี่ยมันก็ล้นมือเพราะอัตรากำลังที่เราให้อยู่เราให้จากอัตรากำลังที่ปริมาณงานที่มีอยู่ ในปกติแค่นี้
ครับ
แต่ว่าพอเป็นเอานโยบายใส่เข้าไปด้วยเนี่ยไอเนี้ยมันทำไม่ได้
อืม
มันทำไม่ได้ก็เลยต้องมีปัญหา
ครับ
กันหลายหลายพื้นที่ผมลงไปหน้างานพอเริ่มรู้พอเห็นปัญหานะครับอะไรที่แก้ได้ก็แก้อะไรที่ต้องเชิญมาพูดคุยกันก็ยังถือว่า
ครับ
เรื่องการออกโฉนดที่ดินให้ประชาชนเนี่ยยังเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนมากเลยครับ
ครับ
เพราะแต่ว่าทำอย่างไรเราต้องสร้างความเข้าใจ และก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งที่พี่น้องส่วนหนึ่งห่วงกังวลก็คือเอ๊ะจะไปเอาที่ป่ามาออกให้ประชาชนไว้อันนี้ผมยืนยันผมห้ามเด็ดขาด
ครับ
นะครับไม่ให้เอาเขตป่ามาออกไม่ให้เอาพื้นที่ดินของรัฐทุกประเภทครับไม่ใช่ป่าอย่างเดียว
ครับ
ที่สาธารณะทุ่งเลี้ยงสัตว์ก็ห้ามไม่เอามาออก ถ้าตรงไหนมีปัญหายังเขตยังไม่แน่นอนเว้นไว้ก่อนจนกว่าจะได้สรุปแนวเขตที่ชัดเจนก่อนนะครับ
ท่านครับมันจะมีข้อโต้แย้งจากชาวบ้านกับทางเจ้าพนักงานที่ดินนะครับหลายๆกรณีอย่างเช่นว่า เขาบอกเขาอยู่มาก่อน
อืม
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่บอกออกไม่ได้มันเขตป่าทีนี้ปรากฏว่าการจะมาชี้แนวเขตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรงนี้มันทำไงให้มันได้ข้อยุติว่าถ้ามันไม่ได้แต่ต้องมาชี้แนวเขตนะไม่ใช่ไม่มานะแล้วก็คาอยู่อย่างนั้นนะครับท่านครับ
ก็มันเป็นปัญหา อยู่จริงในทางปฏิบัติเพราะว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในอดีตมันก็ทำให้มีปัญหา
ครับ
พออดีตมีปัญหาปัจจุบันก็ไม่กล้าทำ
อืม
ปัจจุบันก็ไม่กล้าทำอันนี้เข้าใจเจ้าหน้าที่เหมือนกันเพราะในอดีตขืนชี้ไปแล้วก็มีความผิด
ครับ ครับ
ก็ไม่กล้าชี้ นะครับก็เลยไม่กล้าชี้อันนี้เป็นปัญหาในทางปฏิบัติจริงๆลงไปในพื้นที่ก็รู้ว่ามันมีปัญหาแต่ว่าในระเบียบอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าทางปฏิบัติผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่กล้าปฏิบัติ
ครับ
ก็เป็นภาระกับชาวบ้านเป็นภาระกับประชาชนอันนี้มีอยู่จริงนะคุณถนอมครับ
อื
คุณจิมมี่ครับมีอยู่จริง
ม
ค่ะ
และชาวบ้านก็เดือดร้อนจริงๆอันนี้เข้าใจฮะอันนี้เข้าใจ
ครับ เดือดร้อนใช่ เพราะงั้นเขารอนานมากพอรอนานมากพอได้ท่านนิพนธ์ไปแจกปั๊บร้องไห้เลยนี่แหละผมว่านะเพราะว่าเขารอมาทั้งชีวิตตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่น
อืม ค่ะ
ใช่ใช่
แม่จนกระทั่ง
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
วันที่รอคอยอะนะคะอืม
ใช่ฮะใช่ฮะก็
อีกประเด็นหนึ่ งนะครับที่อยากจะฝากท่านนิพนธ์ไว้ครับท่านครับที่อันนี้เราเจอจากปัญหาที่จากการทำงานแบบนี้นะครับท่านครับว่า หนึ่งชาวบ้านไปขอรังวัดออกโฉนดขอแบ่งแยกโฉนดขอทำเอกสารใดๆก็แล้วแต่นะครับหรือว่าไปขอออกใบแทนนสสามกบ้างโฉนดบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ว่า ส่วนใหญ่ที่เขาร้องทุกข์มาก็คือว่ามันนานมากครับท่านครับ มันนานมากไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกรอก่อนนะรอก่อนนะแล้วรออยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
คือที่จริงมัน มีพรบอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนน่ะ อันนี้ท่านนายกท่านกำชับอยู่นะในครม.เมื่อคราวที่แล้วเมื่อ
ครับ ครับ
2-3 อาทิตย์ที่แล้วท่านนายกท่านก็กำชับ เรื่องการ อำนวยความสะดวกให้ประชาชนหน่วยงานไหนมีหน้าที่ที่ต้องทำให้เสร็จภายในกี่วันนี่เดี๋ยวนี้มันมีระเบียบอยู่แล้วมันมีข้อกำหนดอยู่แล้วก็ขอให้ถือปฏิบัติ
ครับ
ก็ให้ปฏิบัติให้ตามนั้นนะครับเพราะว่ามันมีข้อกำหนดอยู่แล้วว่าอะไรมายื่นกี่วันต้องได้ตอบคำตอบนั้นให้กี่วันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นภาระที่ต้องทำเป็นภาระที่ต้องตอบสนองกับพี่น้องประชาชนท่านนายกรัฐมนตรีท่านกำชับเรื่องนี้ในที่ประชุมครม.
ครับ อืม
ด้วยให้ทุกกระทรวงไปปฏิบัตินะครับไปปฏิบัติตามนี้แล้วก็หน่วยงานไหนที่ยังไม่กำหนดหรือว่าข้อกำหนด จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้รีบเสนอนะให้ได้ข้อยุติ
ครับ
นะครับให้ได้ข้อยุติเพราะว่าถือว่าการให้การบริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐ แล้วก็ต้องมีความชัดเจนว่าเรื่องไหนต้องเสร็จภายในเวลากี่วัน
อืม
ที่จริงกรมที่ดินเองก็พยายามทำเรื่องนี้พยายามแจ้งบอกว่า
ครับ
ถ้ามายื่นแล้วต้องกี่วันเสร็จนะครับถ้าไม่เสร็จต้องมีเหตุผลชี้แจงว่าทำไมไม่เสร็จ
ครับ
ติดภาระติดปัญหาอุปสรรคอะไรก็ต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าพอกลไกเราเยอะเจ้าหน้าที่เราเยอะพอไปส่งระดับนโยบายไปเป็นทอดทอดสุดท้ายที่ไปฟังอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ <laughs> ไม่เข้าใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องย้ำกันต่อย้ำกันตลอดก็ต้องขอบคุณคุณถนอมคุณจิมมี่ที่ได้ช่วยกันทำเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนถ้าเดินทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะ
จะรู้เลยว่าปัญหาที่ดินปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยปัญหาเรื่องที่ทำกินเนี่ยยังเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศครับ
อืมใช่ครับท่านครับถ้าเป็นไปได้ท่านนิพนธ์ออกหนังสือเวียนไปถึงที่ดินทุกจังหวัดนะผมว่านะอย่างที่ท่านว่านะท่านนายกมอบหมายว่าต้องเอาให้ได้จริงแล้วก็ช่วยตอบชาวบ้านถ้าตอบเป็นลายลักษณ์อักษรได้ผมว่าดีนะอย่างน้อยที่สุด
อืม ค่ะ
ครับผมครับครับ
ก็มันจะได้เคลียร์ว่าจะ ไม่ใช่ชาวบ้านมาถามว่าเขาตอบแล้วก็ไม่รู้บอกไม่ตอบตอบแล้วก็ไม่เข้าใจอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืม
ครับที่ประชุม
นะครับ
ค่ะ
กระทรวงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำเรื่องนี้ในการในที่ประชุมผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
ซึ่งเราจะมีกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ
อืม
สุดท้ายครับท่านนิพนธ์มีอะไรจะตอกย้ำกับพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่านี่เหลือ15วันนะท่านนะบอกดิน
ครับผมก็
30มิถุนายนนี้แล้วครับ
ถือโอกาสนี้ขอบคุณคุณถนอมแล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชน ทุกพื้นที่นะครับว่าถ้ายังมีปัญหาเกี่ยวกับที่ดิน เรื่องอยากจะได้โฉนดที่ดินและที่ดินพื้นที่นั้นพี่น้องต้องมั่นใจว่าไม่ใช่เป็นที่ดินของรัฐเนี่ยให้พี่น้องเข้าไปในแอปพลิเคชันบอกดิน3ของกรมที่ดินนะครับแล้วไปแจ้งไปบันทึกข้อความตามที่กำหนดไว้ในรายละเอียดแล้วว่าต้องทำขั้นตอนต้องทำอะไรอย่างไรนะครับแล้วกรมที่ดินจะรวบรวมความประสงค์อันนี้ครับทำเป็นแผนในการพัฒนาในการที่จะกำหนดภารกิจเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินแล้วก็จะนำไปสู่การของงบประมาณมา
ครับ
ใช้ในโครงการนี้แล้วก็หวังว่าจะมี เวลาที่แน่นอนว่าพี่น้องใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
ต่อไปกรมที่ดินต้องบอกว่าจะเสร็จภายในกี่วันกี่ปีนะครับโครงการ
อืม
ระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3อาจจะใช้เวลา4ปีจบหมดอย่างนี้ปีของเท่าไหร่เดี๋ยวจะวันที่ 15นี้วันที่30นี้อีก15วันที่เหลือเนี่ยถ้าพี่น้องเข้าไปในบอกดิน3ได้มากเท่าไหร่ก็จะได้เอาจำนวนเท่านั้นมาดูครับพอปิดแล้วก็ปิดเลยนะครับไม่ขยายเวลาแล้ว
ครับ ครับ
ผมได้สอบถามทางกรมที่ดินไปแล้ว
ไม่มีสี่แล้ว
ผมได้
ไม่มีสี่แล้วใช่ไหม
ถามกรมที่ไม่มี4แล้วแล้วก็ไม่มีขยายเวลาเป็นกรกฎาเป็นอะไรไม่มีแล้วครับ
อื
เสร็จสิ้น
ค่ะ
ม
มิถุนา30มิถุนาก็จบเลยครับ
ครับ
อืม
ถ้าดูจาก
ครับผม
ศักยภาพที่ผ่านมาท่านบอกว่าเราปีหนึ่งประมาณสัก200,000 ราย 200,000
อืม
150,000 150,000 160,000 150,000 ถึง 200,000ผมมั่นใจว่าเราขยายประสิทธิภาพได้แน่นอน
ราย แสน อืมก็อยู่ที่ว่า
150,000นี่ ผมกล้าพูดว่าจะทำได้ครับทำได้
เพราะงั้นท่านคิดว่าถ้าสมมุติว่าตัวเลขพอมันคัดแยกแล้วว่าสมมติเข้าไปมาลงทะเบียนบอกดินไว้รวมแล้ว1 2 3เนี่ยนะสักประมาณสัก800,000พอคัดแยกไว้ตรงนี้ออกไม่ได้ก็กันส่วนออกไป
4 ปี
ไปว่าคตชที่เหลือเท่าไหร่
ผมคิดว่า4 ปีผมคิดว่า4 ปี
4 ปีหมดใช่ไหมท่าน4 ปี
ผมคิดว่า4 ปีทำได้แน่นอนถ้าคนพร้อม คนเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในวิสัยเราเพิ่มจาก120อาจจะเป็นสัก130 140สายแล้วก็เพิ่มปริมาณแปลงแต่ละสายมากขึ้น
ครับ
ก็ พอที่จะขยายเป็น 150,000ได้นะครับ 150,000 160,000อยู่ในวิสัย ที่ทำได้แน่นอน
70 2570ได้ไหมท่าน
ผมคิดว่าอย่างนั้น
นะ 2570
ก็ไม่ช้านะถ้าพูดถึงว่าประชาชนได้ทั้งหมดเนี่ยก็แล้วก็ทำให้ประชาชนได้
อืม
4-5 ปีเวลาเป็นแผนของรัฐบาลก็หนึ่งชั่วอายุรัฐบาลนะ4 ปี
ครับ
ครับผม
คือเป้ามันชัดขึ้นใช่ไหมครับท่านครับว่าเนี่ยนะ4 ปีจริงๆฟังดูเหมือนนานแต่ผมว่า
ใช่ฮะชัดขึ้น
อืม
4 ปีแล้วทุกคนได้ผมว่าโอเคนะ
ค่ะ
กับสิ่งที่เขารอคอยมาว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้อย่างที่
ครับครับ
อืม
ท่านว่าเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ชัดเจนมากครับท่านนิพนธ์ครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ